สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสบายดีเบิดทุกทุกคนเด้อสู่หมักสู่บอนพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องซองน้องพายุพบพ้อกันยามเช้าพี่น้องตา พบพ้อกันยามเช้าพี่น้อง เตรียมสิไปใส่บาตร สิไปใส่บาตร ยายบ่บ่ยอมขี่รถย่างก่อน <coughs> ใส่บาตรเฮาก็ ไปซื้อเอาขนมเอา ซื้อเอาขนมอยู่ห้านเขาเจ้าพู้นแหละซื้อขนมซื้อน้ำเนาะ หนาว อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวแห้ง มื้อนี้วันพระใหญ่วันศีลใหญ่ว่าซะจ้ะ วันศีลใหญ่ก็เลยสิไปใส่บาตร ไปพี่น้องใส่บาตรนำกันโอ้ย เย็นแฮง ฮอดวัดแล้วพี่น้อง อันนี้คือดินที่เพิ่นผู้ ผู้เอามาถมพี่น้องเอ้ยหากยังบ่ทันได้ถมผู้บ่ทันได้ถมก็มี เขาเจ้าบ่ทันได้จกเด้ ฮอดวัดฮอดว่าเด้มากับยาย ยายเพิ่นบ่ยอมขี่รถย่าง แล้วเฮาก็ถ้าเพิ่น <coughs> ถ้าเพิ่นอะนะ อันนี้เขาเจ้าอัน
สบายดีพี่น้อง
บ่
มาสบาย
เขาเจ้าเอามาถมก่อนบ่
เอ็ด
เขาเจ้าเอามาถมก่อน มีแต่ถา เออเขาเจ้าสร้าง สร้างกำแพงวัด คนยัง ยังบ่ทันได้มา อืม ใส่บาตรแล้วแล้วก็มาใส่ข้าวบูชา อยู่ถาด เถาพ่อเนาะ ถาดเถาพ่อกับถาดเถาอ้อนเนี่ยมันใกล้กัน เฮียงกันเลย แต่ว่าถาดอันนี้มาขันซื่อๆ อันนี้ของ เถาอ้อนอันนี้ของเถาพ่อ จะข้าวบูชงบูชาใส่ขนมขนมพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นเอาดินมาถมวัดเนาะเพิ่นสิ แบบว่าเวลาฝนตกแล้วมันน้ำท่วม น้ำอ่างน้ำขัง เวลา ไผมากะ มันเปื้อนมันเปื้อนว่าซะซะ เพิ่นก็สิตัดสิเมี้ยนสิไว้ กกไม้กกตอก เกต แถวนี้สิถมเบิด เพิ่นสิถม ทางนั้นกำลังเฮ็ดหัวแจก เฮ็ดหัวแจกเฮ็ด หรือว่าศาลาวัดนั่นแหละ เพิ่นกำลังกำลังเฮ็ด กำลังสร้าง แถวนี้ก็สิถม แม่นหยัง ทางนั้นเพิ่นกำลัง ก่อพี่น้อง ก่อสร้างทางนั้นกำลังมา เมตตา อืมพี่น้องเพิ่นก่อสร้าง โอเคเฮาก็สิได้ไปพี่น้องเพิ่นกำลังสิเทศน์กำลังสินั่น ก่อสร้าง บ่เฮาบ่ได้ขึ้นไปจักหน่อยสิไปสอเพิ่น
เอาล่ะ เอากาทำมาเป็นแก่นเงาก็สู้สวยให้คนดีทำมาเป็นแสงเทียนก็บังน้ำมวลสนให้ล่างสวยทำมาเป็นบ่อนสร้างให้คนผู้คาคน ก็นมัสการพระเดชพระคุณพระศรีรัตนตรัย
บาทแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ กะเดียวไผเป็นสร้าง อันนี้เพิ่นกำลัง ซ่อมแซมมรณะ ซ่อมแซมมรณะ หัวแจกพี่น้องเอ้ย อืม เพิ่น เพิ่นมองไหว้ พระบ่ มองไหว้พระซ่อมแซมไว้ มรณะ งบประมาณก็มีขีดจำกัดพี่น้องเอ้ย ว่าจักอยากถมอันวัดแหน่ว่าจักอยากจ้างสร้างแหน่ อืม เสียวเด้ พาพี่น้องเขาก็สิได้เมื่อเลย ยายขี่น้ำหลัง อันตราย อันนี้คือว่าแจกเก่าที่มางมา ยายย่างก่อนเลย สิได้ออกทางนี้อีก อันนี้ก็เพิ่นแผ่เนาะแผ่ชาวบ้านชาวเมืองแต่ มีผู้มีจิตใจเมตตาแบบว่าอยากทำบุญทำทาน เพิ่น อยากเอาดินมาถมวัดว่าซั่นซะ บ่ให้น้ำโหงวัดบ่ให้น้ำท่วมวัด ยามนั้นยามฝนตกเนี่ยน้ำท่วม ไปไสมาไสก็ลำบากลำบน ค่ะ อันนี้เขาก็ยังแบบ ผู้ละรถสองรถว่าซั่นซะ ก็ยังบ่พอดอก ยังบ่ทันได้อันนั้น ทันได้พอ ขโมยยาพอบ่ เออแล้วเสียแต่เฮิงปานใด เออ ขโมยยาพอมีคนเสียอีกเลย มีคนเสียอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่านี่แหละ เฒ่าเสีย อันนี้ก็ เพิ่นเพิ่นก็ บ่ทันได้ มีผู้มาถมหลายว่าจ้ะจ้ะงบประมาณของไผก็ยังบ่ทันได้หลายบ่ทันได้มีว่าจ้ะจ้ะ ไผก็ครอบครัวก็ รายได้ก็มันก็บ่ค่อยมีหั้นแหละ ก็ จับจุดจับจอดนั่นแหละ ผู้ใดสิมีมีเนี่ยเขาเจ้าก็เอาผู้สองรถ รถสองรถสามรถก็แล้วแต่ว่า ยายยายกับชาวบ่ไร่น่ะออก ว่าสิ ออกรถหนึ่ง อันนี้ยังบ่ทันได้ถมนี่ก็ลบคือกันนี่ยามฝนก็เป็นหงน้ำหง น้ำหงแล้วนี่ ยามฝนนี่ก็ได้ หาใครเนี่ยแต่มีต้นไม้แบบว่า อันนั้น หากต้นไม้เจ้าว่าเพิ่นจะเอาออกบ่ก็บ่จักบ่จักนำเพิ่น หากเอาออกนี่ก็ บ่ดีอีก บ่มี บ่เย็นว่าซั่นจ้ะ หาความเย็นบ่มีแล้วนี่ มันแดดมันร้อนแล้วนี่คันเอากกไม้ออก อันนี้ซื้อซิมอันนั้นหัวแจกเขาเจ้ากำลังเฮ็ด กำลังต่อเติม ได้เงินส่ำใด ที่ว่าใส่บาตรหยาดน้ำผู้มาโมมาทานเนาะเพิ่นก็ จ้างจ้างสร้างว่าซั่นจ้ะ จ้างสร้างเฮ็ดหาจักเท่าใดแล้วเฮาก็บ่จักสร้างก็เดะ โอเคพี่น้องเฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เฮาก็อนุโมทนาเด้อไปอยาก เอาดินเข้าวัดผู้ละรถสองรถก็ว่ากันไปเนาะรถละห้าร้อย คือว่ารถละห้าร้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย คันบ่บ่ผิดได้ยินแต่ตอนคันเกตนั้นรถละหกร้อย แหน่ย่าปู่ย่าอันย่าพ่อเพิ่นขอว่าให้รถละห้าร้อยได้บ่ จักสิได้บ่ได้ ก็คือสิได้แล้วพ่อบ้านเพิ่นว่าได้อยู่เพิ่นว่า เฮาก็อนุโมทนาสาธุนำผู้ทุกคนที่อยาก ที่ว่าอยากอัน ร่วมบุญเนาะเอาดินเขาวัดเขาว่าดิน หรือว่าอยากได้หินทรายก็ได้อยากได้ทั้งดินถมวัดก็ ก็ดีคือกันพี่น้องเอ้ย ก็อนุโมทนา สาธุนำทุกผู้ทุกคนเนาะอยากอยาก อยากกัน ร่วมบุญ ใจบุญใจศรัทธาเนาะ ไปแล้วพี่น้อง ย่ายย่างก่อน อยู่ดีมีแฮงมาทุกผู้ทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อสบายดี